ท่าวะ มาเฮ้ย อ๋อร้อนร้อน ร้อนอ๋อร้อน ร้อน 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 มันเป็นไรกุมาร
ร้อน
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมช่องกิจเคทีนะ ตอนนี้เนี่ยผมเดินทางมากับน้องกุมารนะพี่ๆ
สวัสดีครับ
ครับ ซึ่งวันนี้ผมกับน้องกุมารทั้งสองคนเนี่ย เราจะเดินทางไป ป่าฝั่งด้านบนนะ เพราะว่าเมื่อวานไปหาฝั่งนู้นเนี่ย ไปเจอกับบางอย่างแปลกๆนะพี่ๆก็ยังไม่เจอน้องสาวของน้องกายนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเดินทางต่อนะ เพื่อ จะได้ หาได้เร็วขึ้นนะ เพราะว่าเราทั้งสองคนเนี่ยพยายามหากันมากนะ แต่ว่ายังไม่เจอเลยนะ งั้นเดี๋ยวผมกับน้องกุมารเนี่ยจะรีบเดินทางขึ้นไปต่อนะ ฝากพี่ๆเนี่ยที่เข้ามาดูยังไม่ได้ติดตาม ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ให้เราทั้งสองคนเนี่ย ฝากติดตามไลค์แชร์ให้พวกผมกันด้วยนะครับ งั้นเรารีบเดินทางกันดีกว่าครับ เพราะว่ามันอีกไกลเลยครับกว่าจะเดินขึ้นไปถึงไปกันครับ พอวันนี้ผมกับน้องกุมารเนี่ย เดินมาทั้งวันเหมือนกันนะพี่ๆค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากเลย ตอนนี้เนี่ยมันเป็นเวลาที่ค่อนข้างจะมืดนะพี่ๆ ประมาณติดน้ำ อ่ะ เดี๋ยวนั่งตรงนี้ก่อนกูมา ตอนนี้เนี่ยพวกเราทั้งสองคนเนี่ยนั่งพักกันนะพี่ เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวจะ ตั้งแคมป์นอนคืนนี้แถวตรงนี้นะเพราะว่า คิดว่าถ้ากลับไปเนี่ยคงจะไม่ทันนะมันจะมืดแล้วพี่ๆ ผมเนี่ยจะไปหาที่ปลูกเปแถวไม้ฝั่งนั้นนะจะไป หาลองดู ก็หาไฟด้วย คิดว่าเราเนี่ยจะต้องเดินตามหาพรุ่งนี้ต่อนะเพราะว่า วันนี้เนี่ยน่าจะไม่เวลาไม่พอแล้วพี่ๆพวกผมเนี่ยจะต้องเตรียมตัวที่จะพักกันละ มาก่อไฟมา เอาไม้มากอง ยุงเยอะ ไปฝั่งนั้นด้วย อะไรเดียว นั้นนี่มากว่า อืม อืม มันดับดับเพราะว่าจะได้มีไฟ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินทางขึ้นไปด้านบนนู้น นี่ นี่ โอ้ย ติดเฝ้า ตัวนะ เดี๋ยวเราพุ่งไปไว้ด้านบนนี้ก็ได้ น่าจะได้อยู่ น้ำยังมีใช่ป่ะกุมาร น้ำยังมีใช่ป่ะ ฟันให้เยอะเลยป่ะ ไม่ไปได้แล้วกู มาลุกขึ้นลุกขึ้น ทางนี้ใครไม่รู้คนคนนี้ กุมารลุกขึ้น มันมันหลบข้างล่างพี่ ไม่รู้เลยใครข้างหน้านี่
อยากกินเด็กเว้ย
นี่มานี่มานี่ ไปนู่นไปนู่นไป
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เอามีดมา
เฮ้ย เอาเรื่องมาให้กู
มาจากไหนวะ
เอาเรื่องมาให้กูกิน
มาเนี่ยนะ
เอาเรื่องมาให้กูกิน ไปมึงทิ้งมีดซะ
เฮียเข้ามานะ เฮียมาแล้วกูมา
เว้ยมึงทิ้งมีด ไป เอาทิ้งมา ต้องการกินเด็ก ไป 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 เอาเด็กกูมา มา ไป เอาเด็กมา ไป ไป เอาไป ทิ้งมีด ไปทิ้งมีด ไปกู กูต้องการกินเด็ก ไปกู ไปกู ไป ไป ต้องการกินเด็ก ไปกู เออ ไป อ่า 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 ไปกู อ่า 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 อ่า
อย่าเพิ่งไปยุ่งมันนะ รอเนี่ยกูมา อย่าไปยุ่งมันนะ วางไป เอ้ย เอ้ย มานะมีดมา รอตรงนั้น ตอนนี้คือที่มา อย่าเข้าใกล้มันนะ ถือมีดไว้ พี่ไปเอาไฟแช็กก่อน มันอย่าไปยุ่งกับมันนะพี่หาไฟแช็กก่อน ไฟแช็กน่าจะอยู่ตรงนี้ กุมารอย่าเข้าใกล้มันนะ น่าจะแช็กละ เดี๋ยวก่อไฟกัน เดี๋ยวจะหา จะเอาไฟเนี่ยไปเผามัน ดูท่าวะ มันเฮ้ย
เออร้อนร้อน ร้อนเออร้อน ร้อน ร้อน ร้อน
มันเป็นไรกุมาร
เออ
ร้อน
เออ ร้อนมันไฟเลย มึงเป็นใครวะ ร้อน ร้อ
กุมารทำอะไรกับมันเนี่ย
น ร้อนร้อน
กุมาร
เออ
กุมาร
มึงเป็นใคร
ไปทำอะไรกับมัน
มันจะฆ่า
ทำไมมึงร้อนเป็นไฟจังวะ
กู
กุมารทำอะไรไม่รู้นะพี่พี่ มันร้อนไปหมดเลยมันบอก
ร้อน ร้อน
ออกมานี่ก่อนกุมารเร็ว มันจับกุมารปุ๊บมันร้อนไปหมดเลยนะเอามีดไปด้วย
ร้อน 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 ร้อน
มันเป็นอะไรไม่รู้นะหลังจากจับกุมารเนี่ยเกิดอาการเลย
ร้อน
กุมาร มันทำอะไรกับมันอ่ะ
ท่องคาถา แล้วก็มันมาจับ ผมมันก็ร้อน
อะไรมันจับกุมารไม่ได้เหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
มันช่วยพระ
อันนั้นของใคร
ของผมเอง พระอาจารย์ฮะ
พระอาจารย์ให้มาเหรอ
อืม
อาจารย์ที่เขาไม่อยู่แล้วใช่ไหม
อืม
โอ้ น่าเหลือเชื่อนะไม่ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่า ในสมิงเนี่ยมันไม่มันไม่สามารถแตะต้องกุมารได้ กุมารไม่เคยบอกเลยนะ มันดิ้นแบบทุรนทุรายไปนู่นละ เอากุมารถือไฟแช็กเอาไว้ เดี๋ยวกระเป๋า เมื่อกี้มันดิ้นแบบร้อนจัดเลย เมื่อกี้ผมเอามีดแทงมันไป ใส่รอบอยู่นะแต่ว่าเหมือนจะไม่เข้านะพี่ๆไอตัวนี้มันเหนียวจริงนะ ประมาณก็ไฟให้ใหญ่เข้าไว้เดี๋ยวมันจะได้ไม่มา ก็เป็นไงพี่เคยสอนละเอาไฟแช็กจุดเลย เมื่อกี้หลังจากกุมารพนมมือเนี่ยเหมือนมันจะแตะต้องกุมารแล้วร้อนไปทั้งตัวนะ แบบนี้ก็ กุมารก็ สบายเลยนะพี่ๆถ้ามันเกิดว่าเจอสมิงเนี่ย มันทำอะไรกุมารไม่ได้เนี่ย ได้ไหม กุมารได้ไหม ติดเปล่า
ฮะ
ติดไหม
ไม่ติดเลย
ทำแบบที่พี่พี่เคยสอนเลย แล้วเขาใช้ใช้ไม่ได้ ดีนะ งั้นเดี๋ยวผมกับกุมารเนี่ยขอลาพี่ๆเท่านี้เลยนะเพราะว่า จะก่อไฟให้ใหญ่แล้วก็ เตรียมตัวรับมือกับมันนะซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะขึ้นไปนอนบนต้นไม้สูงกัน กุมารในคืนนี้เรานอนต้นไม้สูงมากเลยนะ ต้องขึ้นไปนอนบนยอดไม้นู่นน่ะต้องหาดู ฝั่งนู้นน่าจะมีนะ โอเคครับพี่ๆลาพี่ๆเท่านี้แหละ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ